เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็คือจะมาพูดถึงเป็นกิจกรรมใหม่นั่นเอง เค โอ ไนน์ นั่นเองนะครับที่คุณผู้ชมน่าจะแบบได้อ่าได้ลงไปเล่นแล้วได้สังเกตแล้วนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น skin airdrop skin ของอ่าอะไรคุณผู้ชมเป็นเครื่องบินใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคุณผู้ชมครับอ่านี่เลยนะครับก็คือจะเป็นธีมเกี่ยวกับนักมวยนั่นเองนะครับเป็นคู่นี้เลยนะครับคุณผู้ชม ฝั่งขาวก็คือจะเป็นผู้หญิงตัวนี้เลยชุดก็น่ารักมากๆเลยนะครับนี่เป็นไงคุณผู้ชมผู้หญิงก็ชุดน่ารักผู้ชายก็ชุดดุดันเท่มากๆเลยนะครับฝั่งหญิงก็คือจะเป็นสีขาวแล้วก็ฝั่งชายก็คือจะเป็นสีดำนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีหมัดสายฟ้าเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาพาไปดูนะครับทั้งกิจกรรมสายฟรีแล้วก็ไอเทมใหม่ๆที่จะเข้ามาในกิจกรรมตัวนี้นะครับซึ่งบางกิจกรรมก็คือแจกฟรีด้วยนะครับจะมาพูดถึงกิจกรรมสายฟรีด้วยเออแล้วก็มีของใหม่อะไรมาบ้างเดี๋ยวเราจะมาพาไปดูนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟนอกทุกผู้ชมครับก็พามาดูในเซิร์ฟนอกถ้าถามว่าพามาดูทำไมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเซิร์ฟนอกก็คือมีอะไรแตกต่างจากเซิร์ฟไทยกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะครับก็คือของเขาเนี่ยมีกิจกรรมเข้ามาใหม่เลยนะครับไหนนะจะเป็นกิจกรรมอ่า login รับฟรีนี่แหละคุณผู้ชมครับนี่ เค โอ ไนน์ หรือเปล่านี่คุณผู้ชมสังเกตอะไรหรือเปล่านะครับนี่เลยนะครับก็คือจะเป็นไอเทมใหม่สกายวิงนั่นเองนะครับมีใครสังเกตหรือเปล่านะตอนเข้าเกมมาใหม่ๆหรือว่าเข้ามาปุ๊บก็ลงไปเล่นฟรีสไตล์เลยเข้าไปหม้อเลย <laughs> ได้สังเกตหรือเปล่านะครับว่ามันมีคอลเลกชันเข้ามาเพิ่มนั่นเองนะครับจะเป็นเหมือนล็อกเข้ามาเพิ่มนั่นเองนะครับนี่เป็นปุ่มมาใหม่นะครับเป็นปุ่มสกายวิงนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนแบบยานพาหนะตัวใหม่นั่นเองนะครับนี่ก็จะอัปเดตมาพร้อมกันแหละคุณผู้ชมก็น่าจะสังเกตกันบ้างแล้วนะครับจะอาจจะสงสัยว่าเออมันคืออะไรนะครับสกายวิงตัวนี้ตอนนี้คือมันยังใช้ไม่ได้เองนะครับก็นั่นแหละคุณผู้ชมครับที่ผมพามาเซิร์ฟนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขามีกิจกรรมเข้ามาแล้วนะครับเซิร์ฟไทยก็มีเหมือนกันนะครับน่าจะมีแบบนี้เลยนะครับนี่ โอ้โห อย่างเท่เลยนะครับคุณผู้ชม เป็นตัวที่มีชื่อว่า Skywing Mark หนึ่ง นั่นเองนะครับ โมเดลเริ่มต้นรวดเร็วคล่องแคล่ว ถึงอย่างนั้นคนที่สร้างสิ่งนี้ต้องเป็นคนอัจฉริยะแน่ๆเลยนะครับ นี่ โอ้โห อย่างเท่เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ ก็คือจะเป็นกิจกรรม login รับฟรีนั่นเองนะครับ ก็ถามว่าของเขาเนี่ย login แล้วก็รับได้หรือยังก็ยังนะคุณผู้ชมครับ ก็เขาเอากิจกรรมเข้ามาโชว์เฉยๆนะครับ ก็จะสามารถรับได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เข้ามา login ครบ เจ็ด วันก็รับฟรีทันทีไปเลยนะครับ ก็ผมคิดว่าเซิร์ฟไทยก็น่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ เป็นสกายวิงตัวนี้นะครับ โอ้โห อย่างที่เลยนะครับ ผมยังคิดไม่ออกเลยนะครับ ว่ามันจะไปอยู่ตรงไหน สามารถขับได้ยังไงนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเอาไปใช้ได้ทุกโหมดนะครับ น่าจะใช้แบบตอนกระโดดร่มหรือเปล่านะครับ ตอนกระโดดร่มเราก็ไม่ต้องใช้บอร์ด แต่เราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ถ้าถามว่าทำไมก็แจกฟรีนะครับ แล้วเซิร์ฟไทยจะแจกหรือเปล่า นี่ก็คือเป็นแค่โมเดลเริ่มต้นนะครับ ให้เราสามารถกดใช้ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันยังปิดล็อกอยู่นะครับ ถ้าเราได้ตัวนี้ไปก็คือจะปลดล็อกสามารถใช้ได้กันทั้งเซิร์ฟเลยนะครับ คุณผู้ชมสามารถเอาไปใช้ได้ แล้วก็มันจะมี skin มาอีกนะคุณผู้ชมครับ มันจะมี skin แยกมาอีกนะครับคุณผู้ชม อ่า ก็จะมี skin มาขายด้วยนะครับ มีสีแดงเป็นลายไฟนะครับ ก็รีวิวหลายคลิปได้แหละคุณผู้ชมน่าจะเห็นกันแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสกายวิงนั่นเองนะคุณผู้ชมครับ ทีนี้ก็มีกิจกรรมสายฟรีเข้ามาเยอะมากๆเกี่ยวกับอ่า เค โอ ไนน์ ตัวนี้นะครับ กิจกรรมใหม่ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดูเลยนะครับ นี่ นี่นะครับอย่างแรกเลยนะคุณผู้ชมครับก็คือจะเห็นเป็นชุดใหม่นั่นเองนะครับนี่เป็นชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่ารับฟรียกเซิร์ฟกันแน่นอนเลยนะครับนี่เป็นชุดผู้หญิงตัวนี้ก็คือจะเป็นชุดนักมวยผู้หญิงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นไงคุณผู้ชมก็แบบเป็นแนวสีขาวนั่นเองนะครับโหอย่างเท่เลยนะครับบอกเลยเลยว่าเท่จัดๆเลยนะครับทีนี้ชุดผู้ชายก็มาเหมือนกันนะครับแต่อ่าคิดว่าน่าจะไม่แจกฟรีหรอกคุณผู้ชมแจกฟรีชุดเดียวนะครับจะเป็นชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีพวกกระเป๋าเอ่ยนะครับคุณผู้ชมกระเป๋าตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นกิจกรรม login รับฟรีนั่นเองคุณผู้ชมครับ login รับฟรีเลยกระเป๋าตัวนี้ก็เท่มากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีแบบอ่า airboard แล้วก็จะมีกล่องสุ่ม loot box นั่นเองนะคุณผู้ชมครับอ่า และก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือจะเป็นร่มชูชีพนั่นเองนะคุณผู้ชมครับทีนี้เราไปดูหน้าตาของกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับว่าหน้าตาของกิจกรรมเนี่ยจะเป็นยังไงที่จะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยและนี่ก็คือจะเป็นหน้าตาของกิจกรรมหรือว่าจะเป็นเว็บอีเวนต์นั่นเองนะคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นหน้าตาเหมือนแบบอ่าแนวเวทีสนามมวยนั่นเองนะครับก็จะมีฝั่งชายก็คือสีดำฝั่งหญิงก็คือจะเป็นสีขาวนั่นเองนะครับกำลังจะต่อสู้กันนั่นเองนะครับแล้วก็มีแบบปุ่มต่างๆนะครับให้เราสามารถทำภารกิจแล้วก็มาเล่นได้ฟรีนั่นเองนะคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือจะเป็นภารกิจรับฟรีอ่าอย่างแรกเลยปุ่ม Login Reward นะครับคุณผู้ชมครับน่าจะเป็นกิจกรรม login รับฟรีก็น่าจะเป็นอ่าตัวกระเป๋านั่นเองนะครับจะเป็นกระเป๋าตัวสีดำตัวนั้นนั่นแหละคุณผู้ชมครับก็น่าจะแบบอยู่ในกิจกรรม login รับฟรีนั่นเองนะครับทีนี้ต่อไปเลยนะครับอันที่สองลงลงมาเลยก็คือจะเป็น Daily Mission หรือว่าจะเป็นภารกิจรายวันนั่นเองนะครับก็ภารกิจรายวันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับเผื่อใครคิดว่ายากนะครับนี่เลยนะครับภารกิจรายวันก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับมี quest ให้เราทำนะครับอย่างแรกเลยก็ง่ายๆเลยแค่เข้าเกมมาแล้วก็ login ก็รับไปเลยนะครับน่าจะเป็น skin เข็มขัดสีน้ำเงินนั่นเองนะคุณผู้ชมครับนี่แล้วก็จะมีแบบตัวแบบระดับสูงมากกว่านะครับก็คือจะเป็นเข็มขัดตัวสีแดงหรือว่าสีส้มกันแน่ก็ไม่มั่นใจนะคุณผู้ชมครับก็ทำภารกิจก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับแค่แบบลงไปเล่นอ่าเกี่ยวกับโหมดต่างๆนั่นเองนะครับโหมดใดก็ได้แล้วก็ทำ damage อะไรพวกนี้ก็ภารกิจตัวนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับก็คงแบบไม่ต้องเจาะลึกนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มันจะรีทุกๆตีสี่นั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้เอาโทเค็นน่าจะแบบเอาไปเล่นในเว็บกิจกรรมนั่นแหละคุณผู้ชมอาจจะแบบเอามาต่อสู้กันนะครับใครเป็นฝ่ายชายแล้วก็ใครเป็นฝ่ายหญิงแล้วก็ต่อสู้ให้เลือดตรงข้ามเนี่ยลดนั่นเองนะครับจะเห็นว่ามีเลือดคนละหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเราต้องทำการอ่าต่อสู้ให้อีกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเลือดหมดนั่นเองนะครับถึงจะได้ของรางวัลนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นแบบคาดเดาเอาเองนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนั่นแหละคุณผู้ชมครับอ่าแล้วก็มีแบบของ reward รับฟรีก็คือนี่เลยนะครับจะเป็นชุดผู้หญิงตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี skin ร่มชูชีพตัวนี้เลยนะครับนี่อ่า แล้วก็มีของรางวัลฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับทีนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือพูดถึงกิจกรรมสายฟรีคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ถ้ากิจกรรมมาถึงแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้อีกทีนะครับแต่ตอนนี้เรามาดูเป็นของรางวัลใหม่ดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ รอกันแล้วใช่ไหมล่ะว่าชุดผู้หญิงเนี่ยเต็มๆเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนจะเท่ขนาดไหนจะน่ารักขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนี่อันนี้ก็คือจะเป็นชุดผู้หญิงนั่นเองนะคุณผู้ชมครับนี่เป็นไงคุณผู้ชมโหน่ารักจะจัดเลยนะครับจะมีแบบอ่าเอฟเฟกต์มีแบบสายฟ้าวิ่งรอบตัวด้วยนะคุณผู้ชมครับเออไม่ต้องใส่หมัดก็แบบมีสายฟ้าแล้วนะครับคุณผู้ชมเป็นสายฟ้าสีฟ้านะครับของผู้หญิงเนาะส่วนของผู้ชายก็คือจะเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับสีม่วงแบบออกแนวชมพูชมพูนะครับก็จะมีด้วยกันห้าส่วนนั่นเองนะคุณผู้ชมครับเออมีหมวกนะครับคุณผู้ชมมีหน้า paint ด้วยนะครับปากดำๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีแบบอ่าติดอ่าพลาสเตอร์นั่นเองนะคุณผู้ชมครับเออติดพลาสเตอร์ตรงที่แก้มนั่นเองคุณผู้ชมครับน่ารักไปอีกแบบเลยนะครับนี่เป็นไงคุณผู้ชมชุดอย่างสวยเลยนะครับบอกได้เลยว่าผมเนี่ยรอเลยนะครับบอกได้เลยว่าเขาแจกฟรีนะครับสำหรับชุดผู้หญิงตัวนี้แค่มาทำภารกิจตามที่กำหนดก็รับฟรีไปเลยนะครับสำหรับชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพาไปดูเป็นชุดผู้ชายกันด้วยนะครับแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าชุดผู้ชายก็ไม่ได้แจกฟรีนะครับแต่ก็เอามาให้ดูกันตามกันเลยนะครับนี่ก็คือจะเป็นชุดผู้ชายตัวนี้เลยนะครับนี่โอ้โห เปิดตัวมาอย่างเท่เลยนะครับคุณผู้ชมนี่อย่างมาดเลยนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห แยกร่างได้ด้วยนะคุณผู้ชมครับ <laughs> อย่างเท่เลยนะครับผู้ชายนี่ก็คือจะมีด้วยกันห้าชิ้นส่วนเหมือนกันเลยนะครับมีฮูดมีหมวกด้วยนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันเลยก็แต่ละชิ้นก็เหมือนกันนะครับกับแบบชุดผู้หญิงก็คล้ายๆกันเลยนะครับนี่มีกางเกงก็กางเกงก็เป็นแบบขายาวนะครับคุณผู้ชมเออไม่ใช่ขายาวเดี๋ยวมีถุงน่องด้วยนะครับคุณผู้ชมอ่าถุงเท้าด้วยเออแล้วก็จะมีตัวหมวกนั่นเองนะคุณผู้ชมครับเป็นแบบผ้าคลุมหมวกนั่นเองแล้วก็มีหน้า paint แบบลายสีดำๆนั่นเองนะครับอ่านี่เลยนะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นแบบอ่าสายฟ้าวิ่งรอบตัวเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นชุดผู้ชายนั่นเองนะครับก็อันนี้ไม่น่าจะแจกฟรีหรอกคุณผู้ชมครับก็อ่าประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดผู้ชายนะครับทีนี้ก็จะมาพาไปดูเป็นหมัดสายฟ้าเหมือนกันเลยนะครับเป็นหมัดสายฟ้าตัวใหม่นะครับก็จะเป็น skin ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับจะเป็นหมัดสายฟ้าที่มาในอีเวนต์เดียวกันเลยนะครับก็น่าจะเอามาขายอยู่แล้วแหละคุณผู้ชมไม่ต้องคาดหวังว่าแบบจะแจกฟรีนะครับคุณผู้ชมสำหรับอ่าหมัดสายฟ้าตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่โอ้โห อย่างเท่เลยนะครับก็เป็นไงคุณผู้ชมมีแบบอ่าสายฟ้าแป๊บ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 นะคุณผู้ชมครับโอ้ตอนต่อยก็แบบมีแบบสายฟ้าออกมาเองครับเป็นแบบ spark ออกมาเองคุณผู้ชมครับก็ตอนแบบอยู่ธรรมดาก็คล้ายๆกับหมัดวันพันแมนนิดหน่อยนะครับแต่ก็เอฟเฟกต์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็เท่มากๆเลยนะครับตัวนี้ก็อ่าปกติสายฟ้าก็จะเป็นสีสีแบบสีส้มสีเหลืองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นแบบสีม่วงนั่นเองนะคุณผู้ชมครับสีม่วงสีชมพูนั่นเองนะครับเป็นไงเท่มากๆเลยผมบอกเลยเลยว่าผมเนี่ยรอจัดเลยนะครับสำหรับหมัดสายฟ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือจะเป็นของรางวัลคร่าวๆทั้งหมดเลยนะครับในเว็บกิจกรรมตัวนี้นะครับแล้วก็มีทั้งเว็บกิจกรรมสายฟรีนะครับที่พูดถึงไปแล้วก็มีแบบไม่แจกฟรีกันด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเซิร์ฟไทยจะมาตามนี้หรือเปล่าแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาแจกฟรีแน่นอนเลยนะครับสำหรับชุดผู้หญิงก็รอกันเลยนะครับคุณผู้ชมก็หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับคุณผู้ชมหวังว่าคุณผู้ชมจะได้แบบเข้ามาลงเล่นกันนะคุณผู้ชมแบบกิจกรรมเข้ามาปุ๊บจะได้ไม่พลาดกันนะครับฝากไว้ด้วยก็แล้วกันในสำหรับช่องของผมนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวสารกิจกรรมให้เรื่อยๆเลยนะครับถ้าแบบมีอัปเดตเข้ามาแล้วก็กิจกรรมเข้ามาแล้วก็ถามว่าจะเข้ามาในวันไหนก็น่าจะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะครับก็น่าจะเข้ามาก่อนหน้านี้แหละคุณผู้ชม ยี่สิบ ยี่สิบสอง เนี่ยก็คือน่าจะเห็นหน้าตาของกิจกรรมกันแล้วนะครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะคุณผู้ชมครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปกันนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
It's